โป๊ะเชะ จักกะเดะจักกะเดะจักกะเดะจักกะดึกดึกดึก <laughs> อ่ะสวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับกำลังมุ่งหน้าไปคลังฮาวี่บางพลีสมุทรปราการนะครับมีสินค้า OEM จากไส้กรอกแม่ไก่นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาพูดคุยประเด็น เกี่ยวกับแวดวงลูกหนังหน่อยนะครับหลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ก่อนเราเดอะค็อปทั่วโลกก็ได้มีการ เฉลิมฉลองนะครับสำหรับ คะแนนที่มันขาดลอยจากทีมที่ไล่หลังมานะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วนะครับต่อให้อีก4นัดที่เหลือจะแพ้รวดก็ตามนะครับแต่ถึงกระนั้น เราก็ยังมีประเด็นที่ต้องติดตามกันในฐานะเป็นแฟนลูกหนังนะครับทีมรักทีมเชียร์เราก็เชียร์นะครับส่วนทีมคู่แข่งทีมร่วมลีกนะครับหรือแม้กระทั่งความเคลื่อนไหวต่างๆมีประเด็นก็มาพูดคุยกัน แต่ก่อนที่จะไปพูดถึง ลิเวอร์พูลนะครับ ใน ปีที่อาร์เนอร์ ชล็อตมาคุมทัพแล้วก็ในอนาคต ก็ขออนุญาต รายงานผลการแข่งขันสโมสรฟุตบอลยุโรปนะครับฟุตบอลสโมสรยุโรปหน่อยนะครับ3ถ้วย ที่มีทีมอังกฤษร่วมลงโม่แข้งเหลืออยู่ตอนนี้รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ UCL ตอนนี้อาร์เซนอลก็เปิดบ้านแพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 0-1 นะครับเหลือเลข 2 ที่ปาร์คเดอะแพรงก็ แฟนๆเดอะปืนใหญ่ก็ไปรอลุ้นกันนะครับเป็นกำลังใจให้ส่วนตัวผมบอกเลยตามตรงผม เอาใจช่วยอาร์เซนอลนะครับอยากจะให้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้ นัดแรกพลาดก็แค่ลูกเดียวนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมาก ปารีสก็แพ้ได้มันไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่อะไรนักหนาหรอกมันปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปารีสแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าอาร์เซนอลจะ ใจฟูใจสู้มากพอที่จะไปบดขยี้ใส่ปารีสหรือเปล่านะครับเพราะแนวรับเขาก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเสียประตูค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับอ้าวสู้ๆส่วนอีกคู่หนึ่งบาร์เซโลนาก็เปิดคัมนูนะครับหรือชื่อสนามใหม่ผมจำไม่ได้แล้ว นะครับ เปลี่ยนตามสปอนเซอร์นั่นแหละนะครับก็เปิดบ้านเสมอกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานไป3-3 คือบาร์ซ่าถามว่าเล่นดีไหมก็มีมุมที่เล่นดีเล่นแย่นะครับมุมที่เสียประตูให้กับอินเตอร์มิลานเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องการประกบตัวนะโดยเฉพาะตัววิงแบ็กอย่างดุมฟี่ที่ซัดคนเดียว2ประตู1แอสซิสต์เนี่ย คือตัวสร้างปัญหาให้กับผู้เล่นของบาร์ซ่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นการไปเล่นนัดที่2ที่ซานซิโร่ ก็มีโอกาสทั้ง2ทีมนะครับแต่บาร์ซ่าก็ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าลามินยาเมา โชว์ฟอร์มไม่ออกเนี่ยบาร์ซ่า ผลงานจะดีแบบนี้ไหมนะครับอันนี้ ไม่ได้ดูแคลนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับแต่ ยังอยากจะมองว่าถ้าลามินยามาลไม่โชว์ฟอร์ม peak ราฟินยาคนเดียวแบกไหวหรือเปล่านะครับคนอื่นๆจะยกระดับขึ้นมาช่วยเหลือทีมได้ไหมอันนี้ก็น่าติดตามว่า บาร์ซ่าจะผ่านอินเตอร์ได้หรือเปล่ากับเกมที่ต้องออกไปเยือนในเลก2นะครับ ขยับมาเมื่อคืนนี้นะครับ ยูโรป้าลีกกับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ยูโรป้าลีก แมนยูบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาของลาลิก้าสเปนก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับปีศาจแดงบุกไปขย่ม3-0 ในเกมที่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นประตู 2-0 คือจุดเปลี่ยนของเกมนะครับเพราะว่า แมนยูได้จุดโทษนะครับผู้ตัดสินไปดู VAR แล้วตัดสินใจให้จุดโทษกับแมนยูและที่สำคัญ ควักใบแดงไล่แนวรับของแอตเลติกบิลเบาออกไปด้วยนะครับถือว่าเป็นการฟาวล์ตัวสุดท้ายนะครับแมนยูเนี่ยผู้เล่นแมนยูอย่าง ลาสมุทฮอยลุนกำลังจะโฉบเข้าไป ทำประตู แล้วก็โดนกองหลังของบิลเบานี่เหนียวดูภาพถ่ายทอดสดที่กล้องจับไปยังแฟนๆของบิลเบานี่คือเซ็ง คือช็อกนะครับเพราะบิลเบาเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลาลีกาแต่เมื่อคืนนี้มาโดนแมนยู ทีมครึ่งล่างของพรีเมียร์ลีกล่อไป3เม็ดก็ต้องบอกว่า บอลน็อกเอาท์มันก็เป็นแบบนี้นะครับ นะผลงานในลีกเนี่ยเอามาเป็นมาตรฐานอะไรไม่ได้มากอ่ะนั่นคือแมนยูครับ ขาข้างหนึ่งเข้าไปรอชิงแล้ว ส่วนอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดือยทองก็บุกไปเยือน ชื่ออะไรล่ะ กิลมอร์หรือเปล่า <laughs> บูโดกริมนะครับโบโดกริม ก็ เอาชนะไป3-1สำหรับสเปอร์นะครับเดี๋ยวนัด2กลับมาเล่นที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมก็รอลุ้นกันนะครับสำหรับ แฟนๆของไก่เดือยทองก็ถือว่าในยูโรป้าลีกนะครับมีโอกาสที่แมนยูกับสเปอร์จะเข้าชิงกันเองนะครับ ถ้วยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้วยแชมป์ยูโรป้าลีกก็น่าจะอยู่ที่อังกฤษแน่ๆ1ใบ1ที่นั่งนะครับก็เดี๋ยวไปรอว่าจะเป็น แมนยูหรือสเปอร์นะครับ ส่วนถ้วยสุดท้ายนะครับก็คือ ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเชลซีก็ชิวๆนะครับบุกไปเอาชนะคู่แข่ง จากสวีเดนแบบ ไม่ระบมหัวแม่เท้าเท่าไหร่นะครับ4-1แล้วก็เป็นวันที่กองหลังของคู่แข่งเนี่ยเล่นผิดพลาดเยอะนะครับทั้งลูกแรก จะเข้ามาบล็อกก็ฉลับเข้าประตูตัวเองนะครับไหนจะลูกที่โดนนิโคลัสแจ็กสันฉกไปยิงนะครับเป็นการสื่อสารไม่เข้าใจกันระหว่างผู้รักษาประตูกับกองหลัง ก็ทำให้เชลซีตุนสกอร์เอาไว้ก่อนในเลกแรก ในฐานะทีมเยือนเนี่ย4-1ก็มีโอกาสที่ เชลซีจะเข้าชิงสูงนะครับก็อีกคู่หนึ่งก็รู้สึกจะเป็นฟิออเรนติน่ากับทีมอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมจำไม่ได้แฟรงก์เฟิร์ตหรือเปล่าไม่ใช่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นฟิออกับทีมอะไรไม่รู้นะ อีกคู่หนึ่งของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผลบอล ฟุตบอลสโมสรยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์รอบรองชนะเลิศเลก2นัดแรกนะครับนัดแรกตัวทีเดี๋ยวไปรอลุ้นกันในเลก2อ่ะเดี๋ยวต่อไปไปพูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับที่ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่2และ แชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่20ต่อเลยไปหลังจากวันอาทิตย์ที่แล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับมีวันจันทร์ที่มาไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างนะครับเกี่ยวกับ การเฉลิมฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับรวมถึงอนาคต ของหงแดงคร่าวๆนะครับว่า หลังจากอาร์เนอร์ ชล็อตซึ่งเป็นผู้จัดการทีม 5-6 คนนะในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก 5-6 คนที่มาคุมทีมฤดูกาลแรกแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ได้เลยนะครับก็ คงไม่ต้องไปสาธยายอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันก็คงจะเรื่องของการ รักษาแชมป์การป้องกันแชมป์นะครับว่าปีหน้าอาร์เนอร์ ชล็อตจะสามารถทำลิเวอร์พูลให้ บินสูงได้แบบนี้หรือเปล่านะครับหรือจะ อิ่มตัวและถอยหลัง แล้วไม่เป็นดังที่เดอะค็อปคาดหวัง ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับปีที่เจอร์เกนคล็อปพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเอาเป็นว่ามันควรจะได้แชมป์ตั้งแต่ปี2018 2019 และ JK เนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าปีนั้นลิเวอร์พูลได้97นะครับส่วนแมนซิตี้ได้98ก็ผิดหวังไปแต่ลิเวอร์พูลก็ยังชดเชยด้วยการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในปี 2019 พอฤดูกาลถัดมา 2019-2020 คราวนี้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะครับแม้ว่าจะมีปัญหาของการระบาดโควิด -19 ก็ตามแต่หงแดงก็สามารถเถลิงถวัลย์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี 2020 นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของ JK ก็ไม่เคยพุ่งชนความสำเร็จใน การเป็นแชมป์ลีกสูงสุดอีกเลยนะครับมีใกล้เคียงสุดก็น่าจะปี 2020 22 23นะถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ลิเวอร์พูลได้ 93 แต้มแมนซิตี้ได้ 94 ก็แพ้แมนซิตี้แต้มเดียวอีก แล้วก็มีบางปีที่แบบได้ลุ้น 4 แชมป์แต่ก็ สุดท้ายก็ได้แค่ถ้วยคาราบาวครับแล้วก็เอฟเอคัพในประเทศส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้ เรอัลมาดริดไป 1-0 นะครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกก็แพ้แมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้าย JK ก็วางมือไปแต่ก็สุดท้ายเขาก็ยังทิ้งมรดก ชิ้นสำคัญเอาไว้ให้ด้วยขุมกำลังที่ดีพอใช้คำว่าขุมกำลังที่ดีพอเพียงแต่ว่า คนที่จะมารีดศักยภาพนักเตะเหล่านี้มันเป็นใคร ชื่อของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนยูตอนนี้ก็โผล่ขึ้นมามีแรงขึ้นมานะครับ หลายๆคนมีชื่อโผล่ขึ้นมานะครับแม้แต่กระทั่งโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมอย่าง พวกดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาอย่างในพรีเมียร์ลีกก็หลายคนที่ถูกเอ่ยถึงแต่สุดท้ายท้ายสุด ก็หวยไปตกที่ อาร์เนอร์ ชล็อตผู้จัดการทีมของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ ถึงตอนนั้นก็อย่างที่ทราบครับแฟนลิเวอร์พูลหลายคนอ๋อผู้ใดวะ อาหนงอาแปะอายิ้มอะไรไม่รู้แล้วแต่จะเรียกนะครับ สุดท้ายอาร์เนอร์ ชล็อตนะครับก็สามารถที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ จริงๆเนี่ยถ้าใครติดตามตั้งแต่ต้นเราจะสังเกตเห็นสัญญาณด้านบวกนะครับเกี่ยวกับอาร์เนอร์ ชล็อตอยู่ก็คือ เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเชื่อแฟนฟุตบอลหลายคนแม้กระทั่งแฟนลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับไม่รู้จักด้วยซ้ำไป นะครับไม่รู้จักอาร์เนอร์ ชล็อตผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรเยอะแยะแต่คือเห็นชื่อผ่านว่าอ๋อคนนี้เป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมรู้แค่นั้นนะครับแต่ไม่ได้รู้อะไรมากมายไม่ได้ไปศึกษาว่าเอ้ยเขาพาทีมเป็นแชมป์ต่อสู้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไอโฮเฟนอะไรยังไงไม่ได้ขนาดนั้นแต่คือเห็นผ่านๆอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วถ้าเราติดตามตอนที่นะครับ JK ประกาศอำลาอ่ะอันนี้ก็ เป็นบุคลิกของ JK และที่แบบส่งไม้ต่อแล้วก็เรียกร้องให้แฟน The Kop นะครับสนับสนุนอาร์เนอร์ ชล็อตตั้งแต่นัดแรกตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มคุมทีมเช่นเดียวกับสนับสนุน JK อะไรประมาณเนี้ย อาร์เนอร์ ชล็อตลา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  แล้วพอล่าสุดอาร์เนอร์ ชล็อตพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ได้อาร์เนอร์ก็ร้องเพลงกลับว่าเจอเคนครับ ลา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  ก็ประมาณนี้แต่สัญญาณบวกที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือ นักเตะลิเวอร์พูลหลายคนนะแม้กระทั่งว่า ช่วงที่ชนะมา 3-4 นัดรวดก่อนจะมาแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านแล้วหลังนั้นก็เก็บชัยชนะแบบรัวๆมีหลุดเสมอบ้างแต่ก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะ ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ชนะรวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงนั้นสื่อเนี่ยเอาไมค์ไปจ่อปากนักเตะซีเนียร์นักเตะ ตัวหลักของลิเวอร์พูลหลายคนไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับโมซาลาห์ ฟานไดค์ หรือแม้กระทั่งคนอื่นๆ ทุกคนจะพูดในทำนองลักษณะเดียวกันก็คือ บอกว่าอาร์เนอร์ ชล็อตเป็นผู้จัดการทีมที่ใส่ใจในรายละเอียดมากเรื่องเล็กๆน้อยๆยุ้มยิ้มยุ้มยิ้ม เขาไม่เคยมองผ่านเขาไม่เคยมองว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับมีการเรียกนักเตะแต่ละคนเข้ามาคุยส่วนตัวถามส่วนตัวว่าเฮ้ยทำไมนายทำแบบนั้นเฮ้ยทำไมนายทำแบบนี้ถ้านายทำแบบนี้มันจะดีกว่าไหมหรือเปล่านะครับเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองในของผู้จัดการทีมกับนักเตะเนี่ยตรงเนี้ย คือยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะเทรนต์อาร์โนแม้ว่าจะมีข่าวว่าอยากจะย้ายออกไป อยู่กับเรอัลมาดริดก็ตามแต่เจ้าตัวเองนะครับในช่วงตลอดฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสื่อเอาไมค์ไปถามถึงการทำทีมของอาร์เนอร์ชล็อตแล้ว มันมีแต่คำชื่นชมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ต้องชื่นชมอาร์เนอร์ชล็อตด้วยว่าเขามาแค่ในขวบปีแรก โปรไฟล์ไม่ได้โด่งดังอะไรแต่เขาทำให้นักเตะ ตัวเก่าๆตัวหลักในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับได้ แล้วก็สามารถที่จะ ทำผลงานตามแผนที่อาร์เนอร์ชล็อตวางเอาไว้แล้วจนสุดท้ายท้ายสุดมันเกิด ผลผลิตอันยิ่งใหญ่นะครับพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 แล้วก็เป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 เทียบเท่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาล นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดครับว่า ตั้งแต่อาร์เนอร์ชล็อตเข้ามามันเกิดอะไรขึ้นคร่าวๆประมาณนี้แล้วในอนาคตล่ะซัมเมอร์แน่นอนครับตอนนี้ข่าวเรื่องของการเสริมทัพ การซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาเติมเต็มการ มีแผนที่จะปล่อยผู้เล่นบางคนออกไปนะครับผู้เล่นที่ถูกปล่อยออกไปแน่นอนครับถ้า เราไม่เข้าข้างตัวเองนะครับเราก็คงจะเห็นว่า คนที่ไม่สามารถจะรีดศักยภาพของตัวเองออกมาได้นะครับ หรืออาจจะใช้คำว่าไม่สามารถเอาชนะความกดดันได้อย่างเจ้าดาวินนูนเยสก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งผู้เล่นที่เริ่มมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างดิโอโก้โชต้านะครับโชต้าเป็นนักเตะที่มีสถิติทำประตูค่อนข้างดีนะครับดีเลยแหละถ้าเขาไม่เจ็บ แต่ในฤดูกาลนี้นะครับหรือแม้กระทั่งตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขามักจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ผลงานการทำประตูเนี่ยนะครับหรือการลงสนามเนี่ยจำนวนนัดมันไม่มากพอนะมันไม่ต่อเนื่อง ก็ไม่แน่ว่าชาร์ลอตจะเก็บไว้หรือเปล่านะครับ ส่วนแดนหน้าคนอื่นๆอย่างกักโปลุยดิอาสนะครับโดยเฉพาะดิอาสเองก็มีข่าวกับบาร์ซ่าผมมองว่าลุยดิอาสต้องถามใจเขานะครับว่า เขายังอยากอยู่ลิเวอร์พูลหรือเปล่าถ้าเขายังอยากอยู่กับลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็ไม่คิดจะขายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเขาแบบปรารถนาดิ้นพลาดเหมือนสมัยฟิลิเป้คูตินโญ่อยากจะไปบาร์ซ่าอยากจะไป นู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้ก็เราก็ไม่รั้งกันนะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยมันมีเหตุผลที่ต้องพิจารณากันอยู่หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกคือ แดนกลางที่ ผลงานไม่ดี ซึ่งปีนี้ผมมองว่าเราแทบไม่มีแดนกลางที่ผลงานไม่ดีเลยนะทุกคนอยู่ในมาตรฐานที่รับได้มีขึ้นมีลงแต่ก็ไม่ได้แบบลงแบบพวบห้าบ นะครับยังรักษามาตรฐานของตนเองได้ดีโดยเฉพาะไรอันกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์
อีก600 เมตร
นะครับ
ขับตรงไปตลอดแล้ววิ่งบนถนนกาญจนาภิเษก
หรือแม้กระทั่ง โดมินิกโซบอสไล
ทางพิเศษกาญจนาภิเษก
ส่วนตัวสำรองหรืออะไรอย่างฮาวิเอเรียตและก็เคอร์ติสโจนเนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะ homegrown นะสัญชาติอังกฤษทั้งคู่เป็นนักเตะ homegrown ในโควต้า homegrown ซึ่งถ้าคิดจะปล่อย ก็ปล่อยได้แต่ก็ต้องหาคนอื่นเข้ามาแทน
ขับ ตลอดวิ่งบนถนนกาญจนาภิเษกทางพิเศษกาญจนาภิเษก
นะครับก็ต้องหาคนอื่นเข้ามาแทน แต่ถ้าไม่คิดจะปล่อยแล้วนักเตะก็ไม่ได้อยากจะย้าย ผมว่าทั้งเอเลียสเองแล้วก็เคอร์ติสโจนส์เองเขามี
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 1 กิโลเมตร
ใจ นะเขามีใจอยู่แล้วอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็มีใจอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นแดนกลางผมเชื่อว่าในฤดูในซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะ
อีก 800 เมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกทางพิเศษกาญจนาภิเษก
อะไรดีอ่ะ อาจจะซื้อหรืออาจจะไม่ซื้อนะครับ โดยเฉพาะ ในตำแหน่งกลางรับอย่างของแรดกาเฟนแบกเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นว่าแม้กระทั่งกาเฟนแบกลงสนามแทบทุกนัดเหนื่อยล้าอ่อนเพลียอาร์เนอร์ชล็อตก็ไม่อยากจะเปลี่ยนตัวนะครับ ไม่อยากจะเปลี่ยนตัวก็เอาทางด้านของวาตารุเอนโดลงมาก็ไม่ค่อยได้ลงในตำแหน่งของกาเฟนแบกส่วนใหญ่เอนโดลงมาก็คือจะไปลงไปในหนึ่งวิงแบ็กบ้างเซนเตอร์บ้าง
วิ่งตรงต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกทางพิเศษกาญจนาภิเษก
นะครับ แทบจะไม่ได้ลงในตำแหน่งของกาเฟนแบกเลยเพราะนั้น
ขับต่อไปบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 31 กิโลเมตร
ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่า วาตารุเอนโดไม่ใช่ ไม่ได้มีความเชื่อมั่นจาก อาร์เนอร์ชล็อตที่จะมาทำหน้าที่เหมือนกาเฟนแบกเพราะมันคนละสไตล์กัน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตำแหน่งของอาร์เนอร์ตำแหน่งของกาเฟนแบกอาร์เนอร์ก็อาจจะนะครับมองหา คนที่จะมาเป็น backup ตรงนี้นะ หรือถ้าคิดว่า ในทีมเช่นพวกเทเลอร์มอร์ตันพวกดาวรุ่งต่างๆ สามารถที่จะผลักดันขึ้นมาได้ ก็อาจจะไม่มีการซื้อ เพราะนั้นตำแหน่งกองกลางเนี่ย อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงแค่คนเดียวตำแหน่งเดียว หรืออาจจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นแดนกลางที่ พอตัวนะครับ พอตัวอาจจะเสริมเข้ามาหน่อยให้มันมี ตัวใหม่ๆเข้ามานะครับ เรียกว่ามาแข่งขันมารีดศักยภาพในแดนกลางให้มันดีขึ้น เพราะว่าฤดูกาลหน้ามันไม่ง่ายอย่างปีนี้แน่นอน เพราะว่าคู่แข่งเขาก็ จัดเต็มแน่นอนเพื่อที่จะทวงบัลลังก์โดยเฉพาะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตรงนี้ ส่วนกองหลังแน่นอนครับตำแหน่งที่ถูกพูดถึงบ่อยมากสุดก็คือวิงแบ็กซ้ายขวา ซ้าย จำเป็นต้องซื้อครับล็อบโบเริ่มโรยราผิดพลาดบ่อยนะครับ อายุมากขึ้น เซมิกาสทดแทนได้แค่ในระดับผิวเผิน แต่ไม่ได้อยู่ในระดับสูงสุด เพราะนั้นก็จะต้องมีแน่ๆแบ็กซ้าย1คนนะครับ อย่างน้อยนะ1คน ส่วนแบ็กขวาก็ต้องมาดูอนาคตของเทรนต์อเล็กซานดราร์โนว่าจบฤดูกาลเขาตัดสินใจอย่างไร จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป หรือจะโบยบินออกไปหาล่าความฝันของตนเอง อันนี้เราไม่สามารถทราบได้ แต่ถ้าเทรนต์ไม่ย้ายนะครับ ถ้าเทรนต์ไม่ย้าย ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ซื้อแบ็คขวา แต่ถ้าเทรนต์ย้ายอันนี้ซื้อแน่นอน นะส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟผมมองว่า ถ้าได้เพิ่มมาอีกสักหนึ่งก็น่าจะดีครับ ไม่ว่าโคนาเต้จะต่อหรือไม่ต่อก็ตามนะครับควรจะต้องซื้อครับ ตรงนี้ เราค่อยมาว่ากันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าจะต้องซื้อแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวิเคราะห์มาถึงตรงนี้พูดกันมาถึงตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างแน่ก็คือ กองหน้าครับ กองหลังครับ แล้วก็ นี่แน่ๆแหละ <laughs> แล้วก็อะไรนะครับกองหน้ากับกองหลังครับมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะครับเปลี่ยนแปลงแน่นอน 100% คำว่าเปลี่ยนแปลงในที่นี้คืออาจจะมีทั้งตัวเก่าออกแล้วก็มีตัวใหม่เข้าหรือตัวเก่าไม่ได้ออกแต่ตัวใหม่เข้านะครับ แต่แดนหน้าเนี่ยมีออกมีเข้าแน่นอนนะครับแดนหน้ามีออกมีเข้าแน่นอนแดนหลังเนี่ยก็คงรอลุ้นแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คนเดียวว่า จะอยู่หรือไปเท่านั้นส่วนผู้รักษาประตูก็อย่างที่เราทราบนะครับเควินเคเลเฮอร์ก็ อาจจะถึงเวลาที่เขาต้องไปเป็นมือหนึ่งในทีมอื่น นะครับเพราะว่า ถ้าอดทนไม่ได้ก็ สงสารเด็กมันนะครับ เราก็ไปซื้อตัวมามาดัชเวลี่มาแล้วก็เดี๋ยวก็คงมาร่วมทัพกันในซัมเมอร์นี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องหงแดงลิเวอร์พูลยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับสำหรับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกทีม มากหน่อยก็คือหงแดงทีมรักของผมนี่แหละ <laughs> แล้วเจอกันครับ Never give up you will never walk alone ครับผมสวัสดีครับ